ตื่นยามมื้อเช้า ข้อยก็หาแต่แนวกิน โอ้ย เว้ามาข้อยละวิน สิเฮ็ดหยังกินน้ออีพ่อ เป็นยูทูบเบอร์มันจั่งมายากกะเดียกะดอ สิเฮ็ดหยังกินน้อพ่อ สิไปต่อหรือสิเซา <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มักกินหยังเฮ็ดกินพี่น้อง เฮ็ดกิน อย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สำบายใจพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็บ่สำบายใจปานใด คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่บ่สำบายใจนะพี่น้องเด้อ โอ้ย บ่อยากปากพี่น้อง คุณแม่ทำอะไรลงไปก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เป็นนางเอกอยู่ดีๆ จั่งใดจั่งมาเป็นนางร้ายขึ้นภายในพริบตาพี่น้อง คุณแม่ แม่พี่ <laughs> ที่แรกเอาเว้าเรียงเนี่ยมันเป็นประเด็นนะพี่น้องเนาะ เว้าได้ยังไง <laughs> คันแข้วพี่น้อง คันแข้ว <laughs> ผู้ใดก็ติดตามสุคนเนาะว่าสิเป็นจั่งใด ไผเป็นจั่งใด ไผเป็นผู้เฮ็ดหยัง อิหยัง มีการฆ่าบ่ วางแผนอิหยังบ่ เบิ่งติดตามซุมื้อพี่น้อง จนว่าบ่มีเวลาเฮ็ดวิดีโอเลย ข่อยมื้อนี้ข่อยคันแข้ว ข่อยสิเฮ็ดจักหน่อย <laughs> คันแข้วหยังว่าติพี่น้อง ไปอัน แม่คิดว่าสิเอา อัน คิดว่าเขาสิลวงลูกสาวไปประมาณนั้นนะ ที่ไหนได้พี่น้อง <laughs> เจ้าของเป็นผู้ขายลูกกินพี่น้อง โอ้ย คุณแม่ <laughs> คุณแม่เฮ็ดไปได้เนาะ ขายลูกกินพี่น้อง ขายบ่แม่นขาย บ่อนขายตอนเป็นเด้พี่น้อง ขายลูกตอนตาย <laughs> ไผก็เห็นซุคนเนาะว่านเนาะ โอ้ย เว้ามา บัดนี้นางร้ายได้กลายเป็นนางเอกพี่น้อง เรื่องของเรื่องนางร้ายกลายเป็นพระเอก ข้อยบ่เข้าใจดอกคำว่าแม่ คำว่าแม่หมายความว่าอะไรไม่รู้นะคะ <laughs> ไม่เข้าใจว่าหมายความว่าอะไร แต่ว่าคำเป็นแม่ของข่อยนะพี่น้องเนาะ คำเป็นแม่ของข่อย ลูกข่อยใหญ่ปานนี้แล้ว ข่อยก็ยังเฮ็ดกับข้าวให้กินเด้อพี่น้อง ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมา เฮ็ดกับข้าว ห่อข้าวให้ลูกพี่น้อง ลูกข่อยสิ 30 แล้วพี่น้อง 25 26 30 27 28 พี่น้อง 30 แล้วพี่น้อง <laughs> ข่อยยังเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินอยู่ ไผสิว่าเลี้ยงลูกบ่ใหญ่ก็ซ้ำเลยพี่น้อง ว่าลูกไม่โต ลูกข่อยโตแล้วพี่น้อง โตแล้ว ที่ว่าเป็นเด็กดีพร้อม เป็นเด็กดี เป็นลูกที่ดีของแม่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าไปเฮ็ดให้หัวมันปอดมันกินหยังมันเฒ่าแล้ว บ่แม่นพี่น้อง ลูกข่อยบ่ทันเฒ่า สำหรับแม่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกสิบ่มีว่าเฒ่า ลูกก็สิเป็นเบบี้อยู่คือเก่าพี่น้อง <laughs> เฮ็ดให้มันกินอิหยังเฒ่าปานนั่น บ่แม่นจั่งซั้นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนเป็นแม่ แม่จริงๆ เด้อพี่น้องเด้อ ลูกบ่มีมื้อเฒ่าเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกกินมันสิเป็นหยัง แม่นบ่ เฮาตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดหยังหน้าที่แม่เท่านั้นตั๊ว แม่นบ่ สำหรับคนสิว่าจั่งซั้น แสดงว่าลูกนี่บ่เป็นคนดีเด้อพี่น้องเด้อ สิว่าข้อยยอมรับว่าลูกข้อยดี เป็นเด็กที่กตัญญูเด้อพี่น้องเด้อ ฮู้คุณบุญคุณคนพร้อม บ่ว่าฮู้แต่บุญคุณพ่อแม่เด้ ฮู้บุญคุณของพี่น้องพร้อม ลูกข้อยเป็นจั่งซั้นพี่น้อง ข้อยก็สิเฮ็ดให้กินจนเฒ่าจนโอพู้นล่ะพี่น้อง ข้อยบ่ว่าเด้ ซักเสื้อได้ข้อยก็สิซักพี่น้อง <laughs> ที่ว่าเขาบ่เฮ็ดดอกแนวจั่งซั้น เขาสิด่าเอา <laughs> แนวจั่งซั้นเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง แม่บางคนนะพี่น้อง ซักเสื้อผ้าให้ลูกเด้อ สิบอกให้ มันบ่แม่นบาปดอก บ่บาปดอก แม่เขาเสนอเอง คนเป็นแม่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแม่สิมานั่งบ่ทำมาหาแดกจั่งสิมาคิดเอาแต่เงินรายได้ของลูกแต่ละปีแต่ละเดือน มันบ่แม่นพี่น้อง มันบ่แม่น คุณแม่ <laughs> คันแข้วว่านี่ เบิ่งข่าวนะพี่น้อง โอ้ย สิว่ากินติหั่น ฟ้าวอยู่เด้แม่นะ <laughs> เบิ่งข่าวนะพี่น้อง เสียภาพพจน์แม่หมดเลยว่า โอ้ย เมนูนำเสนอนี่พี่น้อง <laughs> ลืมโซ่พี่น้อง ผัดกะเพราเด้อพี่น้องเด้อ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา กินข้าวกล้องแล้วพี่น้อง ไม่ไข่ดาวหน่อยหนึ่ง เฮ็ดกับข้าวให้ลูกพี่น้องซุมื้อละ หม้อบักใหญ่เลย ทั้งกินทั้งห่อเนาะ ทำกับข้าวทีนึงก็เป็นกระทะบักใหญ่เลยพี่น้อง คุณแม่เมื่อวานนี่เนาะ มีหยังเนาะ ให้เท่าใดคุณแม่เป็นบ่เก็บไว้ในใจ คุณแม่ต้องเก็บไว้ในใจซั่นตั๊ว สิมากินปีละล้าน 30 ปี 30 ล้านจั่งใด โอ้ย เดียใจเด้อ ประมาณบอกมา <laughs> สิได้ใช้เงินบ่ล่ะคุณแม่ อันทัวร์ลงปานนั้น ความดันสิบ่ขึ้นก่อนติบ่า เดี๋ยวตนเราอยู่ดอก เราตื่นเต้นนำเงินเขาเสนอให้เนาะ เขามาเสนอเงินให้เราตื่นเต้นซื่อๆดอก เราก็เลยอยากอวดนะ เหล้าลี่เมื่อวาน <laughs> คุณแม่ เหล้าลี่ไปหน่อยหนึ่ง <laughs> คุณแม่เหล้าลี่เด้อไปนะ <laughs> เหล้าลี่ก็หมายถึงอยากอวดเด้อพี่น้องเด้อ อ้ายเห็นหมู่ข่อยมันเมาเหล้าลี่มาทางนี้มา <laughs> หาเงินส่ง หมู่บ้านเนี่ย เบิ่งทุกสำนักเด้อข่อย ตาเปียกตาเจือเนาะ ผู้ใดบอกมา <laughs> เบิ่งหมด ความเห็นตรงกันเป๊ะเลย คุณแม่เห็นแก่เงิน บ่หอนแต่อยู่เมืองไทยหรอกพี่น้อง <laughs> อเมริกาก็หอนกันล่ะ <laughs> ติดตามเนาะ ผู้ใดก็ติดตามทุกคนเนาะ เอาใจซ่อยแม่นบ่ เอาใจซ่อยเนาะ เดี๋ยวตนสาวแอนนาลาวน่ะว่า เดี๋ยวตนลาว เขาอุตส่าห์เนาะ เพื่อนฮักเขา งานศพสิมีผู้ไปจักคนบ่บุ ดารา อย่าไปเด้อสู เท่าไหร่ล่ะ 30 บาท เอ้ย 30 ล้าน <laughs> ถ้าอยากทำบุญก็ไปทำที่วัดเอา ประมาณนั้น ศูนย์เนาะ คนลุ้นกัน บ่ว่าอยู่แต่ประเทศไทยเนาะ อยู่ต่างประเทศเขาก็ลุ้นคือกันเนาะ เขาเอิ้นขายลูกกันเลย ขายลูกตอนเป็นศพอะ แล้วเขามีไหมล่ะพะเนาะ ว่าให้ซุมอันนั่งเรือนำกันน่ะ ซุมบ่มี ซุมบ่ได้จ่ายเงินน่ะ แล้วเขามีไหมล่ะพะเนาะ โอ้ my god <laughs> ออกแล้วไปนะ <laughs> มันสิแค่ออกภาษาอังกฤษแล้วไปนะ <laughs> โอ้ my god บ้านเฮาก็สิเอิ้น <laughs> ห่ามึงเอ้ย <laughs> ภาษาอีสานว่า โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ประมาณนั้นพี่น้องนะ <laughs> คันฝรั่งก็สิเอิ้นหาพระเจ้าแล้วพี่น้อง คันบ้านเฮาก็สิเอิ้นหา โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ประมาณนั้นเนาะ <laughs> คนอีสานนะพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ my god ภาษาอีสานแปลเป็น โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ซั่นเด้อ <laughs> แปลไปเป็นเอาที่สบายใจ <laughs> เราตื่นเต้นเงิน 30 ล้าน เราเคยพ้อบ่เกิดมาในชีวิต เราก็ดีใจเนาะ เราก็เลยอยากโฆษณา พวกนี้ผัดกะเพรากับหนังแซ่บๆ <laughs> ลูกข่อยชั่วอาทิตย์ได้คนสวย ซื้อหมูมา แม่ ผัดกะเพราให้กินได้เด้อ ผัดกะเพราฝีมือแม่แซ่บที่สุดในโลก รุ่นขี้แตกขี้แตนจังได๋จังออกตัวกลับ หมอดูทำนายว่าครบอาทิตย์ อาทิตย์นี้น่ะสิจบ จบอีหลี จบจุดปุดเลยบัดนี้ อ๋อ โอ้ย หม่องไปต่อเด้อ ที่ว่าก็ติดตามเขาว่าทัวร์ลงลาวสิโดนบ่นะ เลยใช้เงินบ่แกนมา <laughs> เอิ้นยายพี่น้องเด้อ เขาว่า สาวกระติบลาวก็ได้สิเป็น สาวกระติกลาวก็ได้สิเป็นนางเอก ทีแรกคุณแม่คิดว่าสาวกระติกสิเอาลูกไปขายเลยเว้ย แต่ตอนนี้ลูกเป็นศพแม่ขายจ้ะ ขายซ้ำ ขายลูกซ้ำ ก็ขายเลยเนาะ เห็นบ่ ขายตอนเป็นศพอ่ะ นี่แหละเขาเรียกขายเหรอ มาไหมครอบ มาไหมปากกูซะละ <laughs> อันบอกความจริงนะพี่น้อง บอกความจริงนะ คันลาวบ่ปากไปปากมาก็สิไคอยู่ยาย บ่ปากไปปากมาก็หมายถึง ไม่พูดไปพูดมา เขาให้เท่าไหร่ก็อุบอิบไว้ในใจ ไม่ต้องไปบอกใคร อันนี้แล้วก็สิเกิดเนาะ ผัดกะเพราข่อยขาดบักแตงมาหน่อยหนึ่ง มีบักแตงแซ่บอ่ะ ข้าวกล่องเนาะ นี่ซุมื้อกับข้าวบางมื้อบ่มีเวลากิน คาเบิ่งข่าว <laughs> เฮ็ดข้าวให้ลูกซุมื้อพี่น้อง มันสวย คำว่าแม่ แม่ก็มีแต่ให้อะ ตอบแทนเขาพี่น้อง ที่เขามาอยู่นำ เขาบ่ถิ่มแม่ <laughs> เฮาก็ทดแทนบุญคุณเขาต่างๆ <laughs> Ow-Ti-Sabai-Jai พี่น้องอย่าว่ากันนะ ทดแทนบุญคุณลูกพี่น้อง <laughs> บ่อย่าจะมีแต่อยากได้นำลูกหลาย <laughs> ท่านผู้ชม <laughs> ผู้ลางคน <laughs> คุณแม่ <laughs> เป็นคำตอบที่มาใหม่พี่น้อง อุ้ย <laughs> หนุ่มกรรชัยว่า อุ้ย <laughs> ผู้ใดเบิ่งก็สิคิดกัน <laughs> หนุ่มกรรชัยเรา อุ้ย <laughs> อุ้ย คุณแม่ <laughs> บ่ม่วนแต่อยู่เมืองไทยดอกพี่น้อง เมืองนอกก็ม่วนคือกันล่ะ <laughs> คุณแม่ก็อยากอวด <laughs> คุณแม่เหล่าลี่เมื่อวานเนี่ย <laughs> อยากอวดจักหน่อยอยู่ 30 ล้านเนาะ โฆษณาในมาเป็นของเหล่าลี่คือว่าแล้ววะ ก็แบบ ทำกับข้าวให้ลูกกินทุกวันค่ะ เป็นคุณแม่ที่แบบ ไม่ต้องการเงินจากลูกหรอก คุณเนาะ โอ้ ถ้ายังมาแกมเหล้า ไม่ต้องการเงินจากลูกหรอก <laughs> โอ้โห โอเคพี่น้อง ก็ไปก็ไป เอามันเสา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย ปุ้นๆ